เป็นพระบิดาของเพศทุกวัยเทิดไว้นานมา
ร้อยวัดพันบุญ
ร้อยวัดพันบุญ สัปดาห์นี้แก๊งโกกการบุญหอบใจโซโซ มาวัดตะโกศิษย์หลวงพ่อรวย สักการะบูชา พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ สถานที่ไว้สิริสังขารหลวงพ่อรวย แล้วตามต่อกันด้วยไหว้หลวงพ่อสมหวัง พระประธานในอุโบสถ แก๊งกอกการบุญเลยขออย่างใจจด สมหวังกับเขาสักที อาทิตย์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่จุ๋มคุณซินดี้คุณตุ๊กครับ
วัดตะโก ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว้า
วัดหลวงพ่อรวยใช่ไหม
ว
โอ้โห
ครับ
ยิ่งกว่ารวยอีกค่ะรวยเหลือเกิน
รวยนะคะรวยมาก
ดูด้านหลังเจดีย์ยังเป็นทองอร่ามเลยครับ
ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามงดงามเหลือเกิน
สวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดไหมคะวันนี้จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ที่เป็นบุคคลสำคัญมาให้ความรู้กับเราด้วยส่วนจะเป็นใครนะคะโอ้ยต้องรอติดตามนะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้นะคะโอ้โหเราตื่นตาตื่นใจเหลือเกินเข้ามาในนี้นะคะ
ไปกราบหลวงพ่อรวยกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะตามเรามาเลยนะคะ
ตามพวกเราไปเลยนะคะ
ค่ะ
พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ที่มีขนาดสูงและใหญ่ ตั้งอยู่โดดเด่นกลางวัดตะโก ที่ได้ศิลปินแห่งชาติด้านสถาปัตยกรรมไทยมาร่วมกันออกแบบความงดงามนี้ โดยเจดีย์จะมี2ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างเป็นฐาน ห้องโลงกว้างขนาดใหญ่ มีโลงแก้วบรรจุสิริสังขารหลวงพ่อรวย ที่จะเปิดให้เข้าไปกราบไหว้กันได้ ส่วนชั้นบนจะเป็นเจดีย์นับว่าเป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากสำหรับผู้พบเห็น
สวัสดีนะคะท่านขาแหมวันนี้ท่านอยู่กับเราด้วยนะคะ
นี่ ก็ มหาธาตุเจดีย์เนี่ยคือทางคณะกรรมการเนี่ยสร้างมหาธาตุเจดีย์โดยเอา
ค่ะ
ร่างของหลวงพ่อเนี่ยเอามาไว้มาเก็บไว้ที่นี่นะตรงนี้เป็นแบบนี้ครับนั่นแหละ
แล้วก็ได้บรรจุ ในส่วนของอัฐิของพระเกจิบางรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พระบรมสารีริกธาตุอยู่ในนี้ไหมคะ
ตามประวัติ
อยู่ในนี้ครับนั่นแหละ
แสดงว่าพระบรมสารีริกธาตุก็รวมอยู่ในพระธาตุเจดีย์แห่งนี้
ใช่ครับอยู่ด้านบน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ด้านบนสุดนะครับนั่นแหละ
ค่ะ วัดนี้เก่าแก่มีมานานแล้วหลายๆปีเหรอคะ
โอ้นานนะโอ้ มาแต่ ยังผมยังไม่เกิดนะพูดง่ายๆตอนนี้ผมก็60
ค่ะ
กว่าแล้วไปแล้ว
อ๋อ
นานมากครับนั่นแหละ
ค่ะ
นอกจากนี้ข้างในยังไว้โลงแก้วบรรจุสิริสังขารของหลวงพ่อรวยที่ท่านได้มรณภาพลงไปเมื่อปีพุทธศักราช 2560 สิริอายุสังขารครบ 95 ปี ลูกศิษย์เลยเก็บสิริสังขารเอาไว้ และพบว่าสังขารหลวงพ่อรวยไม่เน่าไม่เปื่อย จึงได้เก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้เหล่าลูกศิษย์ลูกหา และผู้มีจิตศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้กันขอพรรำลึกนึกถึงหลวงพ่อรวยกันสืบไป
เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าไอ้วัดตะโกดอนยะนางนะ ก็จะมี พระอาจารย์นะที่ว่าหลวงพ่อรวยเนี่ยได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับไปวัดที่นี่มาตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กนะตอนนั้นนะพระอาจารย์ก็เป็นวัดแบบไม่ใหญ่โตเหมือนขนาดนี้นะครับ พอท่านได้เหมือนกับอะไรที่พัฒนาของนะมีคนศรัทธาวัดนี้มีคนเข้ามาสักการะบูชาอะไรต่างๆนะที่มาหาหลวงพ่อก็มีคนมาก็วัดนี้ได้ขยายขึ้นมาเป็นถึงปัจจุบันนี้ครับ
คือจริงๆคือท่านเป็นสายปฏิบัติใช่ไหมคะวิปัสสนากรรมฐานไหมคะ
ใช่ใช่ครับ กรรมฐานครับนั่นแหละ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
นั่นแหละ
นอกจากนี้ข้างบนของพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ยังมีพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียในพระธาตุเจดีย์ส่วนภายนอกยังรายล้อมด้วยประติมากรรมรูปหล่อพระพุทธรูปเรียงกัน4ด้านอีกด้วย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้น2นะคะของพระมหาธาตุเจดีย์นะคะไม่ทราบว่าที่นี่มีอะไรดีๆให้พวกเราได้ชมมันบ้างคะท่านนายก
ครับก็ชั้นสองนี่ก็จะเป็นที่บรรจุของ พระธาตุพระมหาธาตุนะครับคือพระมหาธาตุเนี่ยมาจากประเทศศรีลังกานะและเอามาประดิษฐานเอาไว้ที่วัดตะโก
ค่ะ
เพื่อคู่ก็เหมือนกับว่าบุญบารมีของหลวงพ่อด้วยนะตรงนี้ครับนั่นแหละ
ค่ะ
พอประดิษฐานแล้วก็สร้าง มหาธาตุตรงเนี้ย
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็เอาบรรจุมหาธาตุเจดีย์
ค่ะ
ตรงนี้ครับ เรามีหลวงพ่ออะไรหลายๆอยู่ในมหาธาตุเจดีย์นี้ด้วย
เท่ากับว่ามีพระอริยสงฆ์เกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ทุกคนให้ความเคารพศรัทธา
ใช่ ใช่ ครับ
อยู่ล้อมรอบพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ครับ
ขึ้นมากราบอย่างเดียวจะกราบพระบรมสารีริกธาตุอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ได้กราบครูบาอาจารย์ไปด้วยนะคะเป็นความมงคล
ครับนี่ ครับ อย่างนี้ ครับ
นอกจากในพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์แล้วอุโบสถหลังใหม่ยังประดิษฐานองค์พระประธานหลวงพ่อสมหวังที่ใครหลายคนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ใครมากราบไหว้จะต้องสมหวังกลับไปทุกคนเก้งกอกการบุญจึงลงทุนเขากราบไหว้ขอพร
ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าพระอุโบสถหลวงพ่อสมหวังนะครับเป็นอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างแทนหลังเดิมข้างในมีหลวงพ่อสมหวัง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เป็นพระประธานอยู่ข้างใน
มา
อย่างนี้ต้องสินที่ว่าไงคะ
กราบหลวงพ่อรวยแล้วก็ต้องสมหวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่สิคะ นะคะ
ค่ะข้างในค่ะสีเหลืองทองอลามมากๆเลยค่ะแล้วพร้อมกิจกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงามตระการตา
ครับ
ค่ะ
มากๆเลยค่ะยังไงต้องชมกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตามพวกเราไปกันเลยนะคะ
ตามพวกเราไปเลยค่ะ
สาธุสาธุแก๊งกอกการบุญก็ไหว้ขอพรเพื่อคุณผู้ชมไปเลยสิคะจะได้เฮงๆปังๆตังเยอะๆสมหวังสำเร็จสมชื่อกันไปเลยนะเจ้าค่ะหลังจากนั้นเดินมาอีกนิดชิดมาอีกหน่อยจะเห็นวิหารสามหลวงพ่อซึ่งเป็นบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดตะโกนั่นก็คือหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญฤทธิ์และหลวงพ่อรวยจะเป็นอย่างไรตามแก๊งกอกการบุญไปกันเลย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในวิหารสามหลวงพ่อนะคะมีหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญยฤทธิ์และหลวงพ่อรวยค่ะ
ครับเดิมเป็นอุโบสถเก่านะครับตอนนี้พอสร้างอุโบสถใหม่แล้วก็ตรงนี้ก็กลายเป็นวิหารไป
ค่ะไว้สำหรับเรามาขอพรหลวงพ่อกันแล้วก็ปิดทองนะคะสร้างความเป็นสิริมงคลกันค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
วิหารสามหลวงพ่อสร้างเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงหลวงพ่อครูบาอาจารย์และเพื่อเป็นประกาศเกียรติคุณความดีงามของครูบาอาจารย์นำเผยแพร่สู่สาธารณะศาสนิกชนผู้มีความสนใจในการปฏิบัติธรรมข้อวัดปฏิบัติของพระอริยสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีถูกต้องตามหลักคำสอนต่อไป นอกจากนี้ยังมีเรือนไทยไม้สักทองที่ในอดีตเป็นกุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อรวยใครไปใครมาที่วัดตะโกจะเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อระลึกนึกถึงหลวงพ่อรวยกันอยู่เสมอ
นี่เป็นเรือนไม้สักทองนะครับเป็น
ครับ
สร้างไว้เพื่อจะให้หลวงพ่อท่านมาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้
อ๋อเป็นกุฏิรับรองของหลวงพ่อ
เป็นกุฏิรับรองของหลวงพ่อครับนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
สวยมาก
ครับ
แล้วท่านมาจำตรงนี้ไหมคะ
อันนี้คือ ท่านประจำอยู่ที่นี่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ครับไม่
กุฏิท่านน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
ประจำนะเพราะตามหลักแกจะประจำอยู่ที่นู่นไงทีนี้
ครับ
ท่านลูกศิษย์ลูกหานะก็เลยจะมาสร้างเพื่อจะ
อ๋อ
ให้สมกับเกียรติของ
ครับ
ค่ะ
ให้หลวงพ่อนะจะให้มาอยู่ที่เป็นที่ไม้สัก
ครับ
โบราณนะตัวนี้เป็นหลังนี้เป็นไม้สักทองนะ
ค่ะ
ครับ
สร้างลูกจะหมดไปหลายสิบล้าน
โอ้โ
ตรงนี้
ครับ
ห
ครับ
สวยมากเลยนะคะสี
จะสวยงามมาก
ตรงนี้ใช่
สักทองจริงๆค่ะ
เลยค่ะ
จริงครับ
ค่ะก็คือคงอยู่ไว้เป็นอนุสรณ์
ครับ
มันก็ใช่เป็น
สถานเนาะคะ ค่ะ
สอนแล้วก็เป็นอนุรักษ์ให้กับหลวงพ่อเพราะว่า
อนุรักษ์ ค่ะ
หลวงพ่อก็มีรูปของหลวงพ่ออยู่ข้างบนนะครับนั่นนะ
ค่ะ สาธุเลยค่ะใครระลึกถึงท่านก็นี่นะคะ
ครับ
แกะสลักจากไม้ด้วยนะรูป
ค่ะ
ครับ
โอ้ครับ
สวยงดงามมากเลยค่ะ
นอกจากนี้หลวงพ่อรวยพระเกจิดังแห่งเมืองอโยธยาผู้สร้างตำนานวัตถุมงคลเลขเงินล้านอันร่ำลือใครไปใครมาต้องเช่าบูชาเลขเงินล้านของท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตวันนี้แก๊งกอกการบุญจะได้เห็นเป็นบุญตากับเลดรุ่นสอนฤทธิ์เลดหลวงพ่อรวยที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นรุ่นที่สองของหลวงพ่อสร้างโดยใช้นามสกุลเดิมของท่านมาเป็นชื่อรุ่นเพราะนามเดิมของท่านคือรวยนามสกุลสอนฤทธิ์และรุ่นนี้เป็นที่หาของนักสะสมพระเครื่องอีกด้วย
โอ้ยอันนี้เราอยู่ในศาลาจตุรมุขเหรอคะหันไปข้างหลังโอ้โหอลังการมากเลยค่ะสาธุสาธุสาธุ เลดอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นนะคะเราจะเอามาใส่ยังไงล่ะคะโอ้ยยังไงคะท่านขาเป็นไปเป็นงานยังไงคะท่านนายก
ครับเลทนี้เป็นการสร้างเพื่อถวายหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านมีเลทที่ดังก็เลยเอาสร้างตรงนี้เป็น
เลนเงิน
เลทเงิน
อ๋อ
ตรงนี้โดยสร้างโดย นายกแต่รัฐจุลินทร์เพื่อ
ค่ะ
ซึ่งขออนุญาตจากหลวงพ่อนะครับ
โอ้
ชื่อ ของหลวงพ่อคือ สรฤทธิ์
ค่ะ
สรฤทธิ์คือนามสกุลหลวงพ่อนะครับท่าน้ได้เมตตาให้สร้างเอาไว้เพื่อเป็น
โอ
เหมือนเป็น ให้คนมาสักการะบูชาเมื่อคนมาบางที
โอ
บางคนมาเช่าเลทไม่มีก็เอา
้ ค่ะ
มากราบมาไหว้นี่ได้
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
อันนี้คือเงินแท้ๆเลยเหรอคะ
เป็นเงินพวงครับเป็นเงินพวงที่สร้างมาน้ำหนักรู้สึกว่าจะ93
โอ้
กิโลหรือไงหรือเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดนะนั่นประมาณนี้ครับ
สาธุสาธุถ้าแก๊งก่อการบุญมีบุญได้คนละเส้นสองเส้นคงจะเป็นบุญแขนนะเจ้าคะนอกจากนี้ยังมีศาลากลางน้ำที่สามารถให้อาหารปลาได้และมีมุมถ่ายภาพสวยๆภายในวัดให้เก็บภาพกลับกันไปด้วยอีกนะเจ้าค่ะ
วันนี้แก๊งก่อการบุญรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมเปรมปรีเหลือเกินวันนี้เนี่ยเราทัวร์วัดเนี่ยทัวร์กันไม่หวาดไม่ไหวเลยใช่ไหมคะคุณนายตุ๊กขาพี่ฟูและน้องซินดี้
ค่ะใช่ค่ะ เป็นไงเช้าเย็นๆ
ใช่ค่ะ
โอ้
เลยค่ะ
ครับขาแข้งนี่ปวดเมื่อยไปหมดเลยครับพี่ปู
ปวดเมื่อยแต่ได้บุญนะคะ
ค่ะ ได้บุญมากเลย
ได้บุญครับบุญมหาศาล
เป็นยังไงบ้างคะมี
ค่ะ
บุญหนักค่ะ
อะไรบ้างคะเราเจออะไรคะเนี่ยโอ้โหนี่บุญหนักเลยนะ
ครับ มีตั้งแต่พระมหาธาตุเจดีย์ครับพี่ปุ๋ม
พระมหาธาตุเจดีย์ค่ะคุณผู้ชม
ครับแล้วก็ศาลาที่มีเลสหลวงพ่อ
โอ้
เลดเงินค่ะเลดเงินหลวงพ่อ
หลวงพ่อรวยโอ
เลดหลวงพ่อรวยที่ใหญ่ที่
รวย
้
สุดนะคะ
และได้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยด้วยนะ
โอ้สำคัญ
ใช่
คะ
ค่ะ
ค่ะโอ้
กราบพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ใช่ไฮไลท์
ค่ะ
แล้วก็
จริง
พระเกจิอริยสงฆ์เกจิครูบาอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะวิหารโบสถ์วิหารสวยงามงดงามตระการตามากเลย
ไม้สักทอง
ๆใช่ใช่ใช่
โอ้ยเรือนไม้สักทองกุฏิ
เรือไม้สักทอง
กุฏิไม้สักทอง
สุดยอดมากๆเลย
สี
แล้วก็
ค่ะ
สวย
วิหารหลวงพ่อสามพระองค์อะนะคะ
ค่ะ
โหเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะบอกกันไม่ถูกเลยค่ะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมานะคะถ้าดูรายการนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วนะคะต้องมาชมค่ะต้องมาสัมผัสด้วยตนเองนะคะ
ครับมาชมฮะมาชมด้วยสายตาของตัวเองครับ
ใช่ค่ะและจะอิ่มอกอิ่มใจเหมือนกับพวกเรานะคะ
แถมตอนนี้เรายังอยู่
ครับ
บนศาลากลางน้ำอีก
ใช่ค่ะ
ใช
สวยงาม
่ค่ะ
เห็นไหมคะชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกินชีวิตนี่จะสดใสมีความสุขตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยวันนี้ทัวร์กันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะกลับไปนอนฝันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช้าเย็นๆค่ะ
ฝันดีมากเลยค่ะคืนนี้
ค่ะ
ค่ะก็ไงนะคะกลับมาพบกับเราใหม่นะคะแก๊งก่อการบุญนะคะร้อยวัดพันบุญในสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วพบกันนะคะติดตามกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามเรากันด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะคะ
รวยๆนะคะ
รวยๆทุกคนค่ะ
รวยๆแล้วสมหวังนะคะ
รวยรวยรวยค่ะ
หากใครที่จะเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาได้จากถนนสายเอเชียอยุธยาผ่านมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิและตรงไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักจากนั้นให้ลอดใต้สะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบ่อโพงขับตรงไปจนถึงแยกแล้วเลี้ยวขวาไปทางอำเภอภาชีพอผ่านวัดศึกก็ให้ขับตรงไปอีก2 กิโลเมตรจะเจอป้ายทางเข้าวัดตะโกอีกประมาณ6 กิโลเมตรก็จะถึงวัดแล้วเจ้าค่ะ เด็กๆตัวน้อยๆไปสู่ชาวมานิในพื้นที่เขตหน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเพชรทับมันนี้หมู่ที่ 9 ตำบลป่ามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลชาวมานิกลุ่มนี้สร้างที่พักพิงหรือเพิงดังเดิมเพียงไม่กี่หลังและสร้างเป็นแบบบ้านที่ทุกอย่างสร้างด้วยไม้มุงด้วยหลังคาด้วยใบคุ้มป่าเป็นที่กันแดดกันฝนและยังใช้วิถีชีวิตท่ามกลางป่าเขาอยู่อาศัยเป็นกลุ่มประมาณ 30-40 คนและพบว่าชาวมานิกลุ่มนี้มีนามสกุลที่ผ่านการทำบัตรประชาชนกันแล้วที่ใช้นามสกุลศรีมะนังเมื่อมีที่อยู่อาศัยแล้วกลายเป็นที่ปักหลักที่มั่นคงไม่เหมือนกับวิถีชีวิตเหมือนเดิมๆในสมัยชาวมานิรุ่นดั้งเดิมที่คนสมัยก่อนเรียกว่าชาวซาไกคนป่าจนในปัจจุบันนี้กลุ่มคนชาติพันธุ์เหล่านี้เขาไม่ชอบให้ใครมาเรียกว่าซาไกมีวิวัฒนาการไปตามในยุคปัจจุบันรวมทั้งอาหารป่าลดน้อยลงหากินยากกลายเป็นความลำบากแก่วิถีชีวิตของชาวมานิเมื่อทางหน่วยงานภาครัฐและความใจดีของทางพระสงฆ์ได้เห็นถึงความต้องการจึงได้หาทางออกในเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างอาหารในพื้นที่ทับมานิแห่งนี้ต้องการที่จะสร้างให้พื้นที่อำเภอมะนังเป็นพื้นที่มะนังสร้างสุขมะนังยั่งยืนโดยนายเชษฐ์บุตรรักนายอำเภอมะนังพร้อมด้วยนางจิตวรรณสิริประเสริฐนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนายภานุเพชรประดับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปามพัฒนานายจรินแก้วเขียวเลขานุการนายกอบต.ปามพัฒนาเจ้าหน้าที่อบต.ปามพัฒนาและสมาชิกอส.รวมกับพระครูโสพลปัญญาสารเจ้าคณะอำเภอมะนังเจ้าอาวาสวัดนิคมพัฒนารามลงพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มานิศรีมะนัง
เตรียมการวางแผนที่จะช่วยเหลือ ในการที่จะ ให้พี่น้องชาวมันนี้ที่มีความเดือดร้อนเร่งด่วนตอนนี้ เช่นในเรื่องของอาหารซึ่งตอนนี้ในป่าเนี่ยอาหารเริ่ม ลดน้อยลงไป ตลอดถึง พวกพืช เป็นหัวใต้ดินก็ลดน้อยลงไปเพราะนั้นก็ได้คุยกับท่านนายอำเภอภาคีเครือข่ายที่เราได้พูดคุยกันว่า เราจะมาส่งเสริมในเรื่องของการ ปลูกพืชปลูกผักตลอดถึงปลาดุก ซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอก็ได้ นำอส.นำอุปกรณ์ในเรื่องของการ ต่อท่อระบบประปา ที่จะมาใช้ในการเลี้ยงปลา ลด ผักตลอดถึงใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ
กลุ่มชาติพันธุ์มันนิ ศรีมนังที่อาศัยอยู่บริเวณทับภูผาเพชรที่นี่นะครับมี สมาชิกทั้งหมด30คนนะครับ แบ่งเป็น4ครอบครัวใหญ่นะครับปัจจุบันเนี่ยทั้ง30คนนะครับมีชื่อในทะเบียนราษฎรนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ได้รับ การช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ปัจจุบัน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอำเภอร่วมกับผู้นำในพื้นที่นะครับสนับสนุนเรื่องการศึกษาของ เด็กมันนินะครับโดยสนับสนุนให้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนบ้านป่าพลเนี่ยทั้งหมด8คนนะครับ เรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย ท่านผู้บังคับบัญชาระดับ จังหวัดและก็ส่วนกลางโดยเฉพาะท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านให้ความสำคัญมาก ท่านได้ส่งผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มาเยี่ยมนะครับแล้วก็มีแนวทาง ที่จะพัฒนาเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่องสาธารณสุขนะครับแล้วก็เรื่องเร่งด่วนที่ทาง พื้นที่นะครับอำเภอร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จะต้องเร่งดำเนินการเรื่องคือเรื่องความมั่นคงทางอาหาร
ธรรมะนะคุณโยม
ธรรมะนะคุณโยม วันนี้อยากนำเสนอเรื่องว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ตามหลักพระพุทธศาสนา คำว่าบุญนี้ทุกท่านก็คงจะทราบว่าคือสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่ทำด้วยกายวาจาใจ เรียกว่าบุญ บุญตามหลักพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทและหลายอย่าง ซึ่งมีปรากฏในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาเรา มีทั้งหมดด้วยกัน10ประเภทหรือ10อย่างด้วยกัน แต่บุญที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นบุญที่ดีและยิ่งใหญ่ มีอยู่ทั้งหมด3อย่าง อย่างที่หนึ่งได้แก่ ทานมัย บุญจะเกิดขึ้นได้เพราะการให้ทาน เช่น การให้วัตถุสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินหรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับถือว่าเป็นบุญ หรือว่าทานบารมี ข้อที่สองท่านเรียกว่า ศีลไมยบุญเกิดขึ้นเพราะการรักษาศีล การรักษาศีลนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายระดับ ถ้าเป็นฆราวาสก็ให้ถือว่ารักษาศีล5เป็นต้น สามเณรก็มีศีล10พระสงฆ์เองก็รักษาศีล227การรักษาศีลรวมไปถึงการรักษากฎกติกากฎหมายบ้านเมืองด้วยอันนี้ถือว่าเป็นบุญที่เกิดขึ้น บุญประเภทที่3ได้แก่ภาวนามัยบุญจะเกิดขึ้นได้เพราะการเจริญภาวนาเช่นการสวดมนต์นั่งสมาธิ เพื่อให้จิตเราเกิดความสงบ แล้วก็เกิดมีสติอยู่กับตัวเองอยู่เสมอก็ถือว่า เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ตามหลักพระพุทธศาสนา วันใดที่เราได้ให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิโดยไม่จำเป็นจะต้องไปกราบไหว้รูปเคารพอื่นๆอีกเจริญพร
ธรรมะนะคุณโยม ร้อยวัดพันบุญ